เสีย
จะทำแคบหมูขาย จะทำยังไงถึงจะขายดี วันนี้ภัทรมาบอกเคล็ดลับนะคะ ให้แคบหมูเรา มีกลิ่นหอมไม่เหม็นหืนค่ะ ใช้ธรรมชาติช่วยนะคะ จะทำให้แคบหมูเราอร่อยมากๆ ทุกคนสามารถใส่ใบเตยเข้าไปได้เลยในขณะที่ทำแคบหมูค่ะ จะช่วยให้แคบหมูเราหอม ไม่เหม็นหืน แล้วก็ลูกค้าทุกคนทานแล้วติดใจมากๆเลยค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูกันนะคะ แคบหมูสูตรเวียดนามของภัทรนะคะ ทอดเช้าส่งบ่ายนะคะ ไม่มีค้างสต็อก ไม่มีแช่น้ำมัน ไม่ง้อแดดค่ะ หอมมากๆ ลองทำดูค่ะ